จ๊ะเอ๋ครูเจทำอะไรอยู่คะ
กำลังหาของค่ะที่เป็นรูปร่างค่ะครูเจมส์
อ๋อที่เป็นรูปร่างอ๋อ shape บะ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 
ไม่ใช่ค่ะครูเจมส์
อ้าวไม่ใช่เหรอคะ
Shape แบบนี้ต่างหากค่ะครูเจมส์
อ๋อ รูปร่างหรือ shape นะคะเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มภารกิจพิชิตดาวคลิปที่ 4 กันเลยค่ะโดยคุณครูนะคะจะส่งไฟล์ PDF ลงไปในกลุ่ม LINE ให้คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะคะปริ้นให้เด็กๆค่ะหรือถ้าผู้ปกครองท่านใดไม่สะดวกนะคะสามารถวาดรูปร่างแบบนี้ตามตัวอย่างได้เลยนะคะแล้วทำยังไงต่อคะครูเจ
เมื่อได้กระดาษแผ่นนี้ออกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็หาของใช้ภายในบ้านหรือว่าของที่อยู่ในธรรมชาติค่ะที่มีรูปร่างคล้ายกับรูปที่ปรากฏบนกระดาษที่ครูเจมส์ส่งให้ผู้ปกครองค่ะ แล้วเมื่อหาได้เราก็นำมาวางลงบนกระดาษเลยว่ามีรูปร่างคล้ายแบบนี้จริงหรือเปล่า
งั้นเราไปตามหากันต่อดีกว่าค่ะครูเจ
ได้เลยค่ะครูเจมส์
ช่วยกันหาซิ เอ๊มีอะไรนะ Circle
วงกลม
เด็กๆลองช่วยกันหาสิคะชิ้นไหนที่เป็นรูปวงกลม ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ เอ๊ชิ้นนี้หรือเปล่า ชิ้นนี้ล่ะไหนลองเอามาวางซิ ถูกต้องค่ะ Triangle
สามเหลี่ยม
ชิ้นไหนดีนะ ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ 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 เอ๊แล้วของเล่นที่เป็นรูปพิซซ่าล่ะใช่ไหม ถูกต้องค่ะ Square
สี่เหลี่ยม
เอ๊ชิ้นไหนนะชิ้นนี้ลองดูสิดินน้ำมันถูกต้อง Oval
วงรี
วงรีชิ้นไหนดีนะ ไหนลองดูสิคะเด็กๆเหมือนเป๊ะเลย Heart
หัวใจ
หัวใจเด็กๆช่วยกันหาสิคะชิ้นไหนดี ถูกต้องค่ะ Rectangle
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเราใช้วัสดุชิ้นไหนดีคะเด็กๆช่วยกันเลือกสิ ไหนลองวางดูสิคะ ถูกต้องค่ะกิจกรรมของเรามีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมรูปร่างของเรานะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆสามารถหาอุปกรณ์จากวัสดุธรรมชาติ หรือว่าอาจจะเป็นใบไม้อย่างเช่นรูปหัวใจ เด็กๆลองหาว่ามีใบไม้รูปหัวใจหรือเปล่าก็สามารถนำมาวางได้นะคะ
หรือจะเป็นกิ่งไม้ท่อนไม้ต่างๆ ที่เป็นรูปร่างคล้ายๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เมื่อเด็กๆทำแบบนี้แล้วครูเจให้กี่ดาวดีคะ
ให้ 5 ดาวค่ะ
รับไปเลยนะคะ 5 ดาวสำหรับวันนี้ครูเจและครูเจมส์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย